มินกระบาชี พอดีใส่ชุดพม่ามาแล้วก็สวัสดีภาษานะคะ ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งนะคะที่ของมหาลัยนะคะก็ได้ เตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ ทีนี้ คณะวิทยาการก็ได้จัดกิจกรรมหลายอย่างหรือทั้งมหาลัยนะคะก็คือมีงานวิจัยแล้วก็ มีกิจกรรมอย่างเช่นอย่างที่สำนักวิทยาจัดวันนี้นะคะทีนี้ ทำไมเราต้องมาศึกษาเกี่ยวกับ ประเทศเพื่อนบ้านเราโดยเฉพาะพม่าตรงนี้นะคะเพราะว่าเรามีเขตชายแดนที่ติดต่อแล้วก็ ช่องผ่านแดนอ่ะในประเทศเราเนี่ยมันมีตั้งแต่จังหวัดเชียงรายที่ท่าขี้เหล็กแล้วก็มีจังหวัดตากนะคะแม่สอดจังหวัดตากแล้วก็มีสังขบุรีแล้วก็มีช่อง ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็มีช่องระนองเพราะนั้นจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยกำลังจะเปิดอีกช่องหนึ่งก็คือที่พุน้ำร้อนก็ถือว่าเป็นมิติที่ดีที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเรามีโอกาสนะคะคณะวิทยาการจัดการก็ ดิฉันก็ได้ ทำวิจัยนะคะวิจัยเกี่ยวกับวัฒนธรรมมอญใหม่ที่จะช่วยส่งเสริมการค้าชายแดนอย่างไรนะคะก่อนอื่นเรา ก็มารู้จักมอญใหม่สักหน่อยนึงนะคะมอญใหม่นี่คือจริงๆแล้วมันก็เป็นพรรคมอญใหม่ของในพม่านะคะก็คือ แล้วก็รัฐบาลพม่าเนี่ยก็ ตีไปแล้วก็มันพวกรัฐ พวกชนเผ่าพวกนี้ก็อพยพมาเขตตะเข็บชายแดนไทยก็คือมอญเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็มาตรงที่สังขบุรีนะคะแล้วทำไมมอญใหม่ ถึงได้มาตรงอยู่ตรงที่พุน้ำร้อนนะคะตรงพุน้ำร้อนเนี่ยตอนก่อนนี่ก็คือมีเหมืองแร่นะคะมีเหมืองแร่มอญใหม่นี่ก็ คือเป็นมอญเนี่ยอพยพมาจากสังขบุรีแล้วก็มาเป็นแรงงานอยู่ที่ทำเหมืองแร่อยู่ที่พุน้ำร้อนจากนั้น เหมืองแร่เนี่ยก็ถูกสัมปทานปิดลงพอปิดลงปุ๊บเนี่ยคนงานบางส่วนก็กลับเข้าประเทศพม่าก็ไม่ได้ก็ต้องกลับไปสังขบุรีได้นิดหน่อยส่วนที่เหลือก็คือ หลวงพ่อเต้เนี่ยก็อุปถัมภ์อยู่ตอนนี้ก็คือมอญชนกลุ่มหนึ่งก็คือ ก็มีพื้นก็อยู่ที่หลวงพ่อเต้นี่คือให้การอุปถัมภ์อยู่ก็มีอยู่ที่บริเวณวัดนะคะก็มีประมาณ680กว่าครัวเรือนนะคะแล้วก็300 กว่าครัวเรือนแล้วมีประชากรประมาณ600 กว่าคนที่อยู่ตรงนั้นนะคะเป็นกลุ่ม คนมอญอยู่ ตรงนี้ก็คืออยู่ในการควบคุมเลยนะคะพูดง่ายๆคือหลวงพ่อเต้ก็คือจัดการได้เลยก็คือตรงนี้นะคะแล้วมัคคทายกคนนี้ก็คอยดูแลควบคุมอีกคนหนึ่งนะคะตรงมอญใหม่ทีนี้ตรงพอเขาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขา ทำอะไรบ้างพอดีเราเห็นว่า ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นด่านพุน้ำร้อนที่จะเข้าไปทวายเวลา ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันก็ต้องมีการค้าแล้วเราก็ต้องไปเป็นจุดพักตรงนั้นแล้วเรามีอะไรที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตรงนั้นนะคะนอกจากต่อไปนี้เราสร้างส่วนราชการแล้วก็มีเขตการค้าตรงนั้นคล้ายๆกับที่แม่สอดแล้วก็ที่ จังหวัดเชียงรายแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะทีนี้วัฒนธรรมมอญใหม่เนี่ยมันก็เป็นน่าจะเป็นอัตลักษณ์หนึ่งที่เราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวเราก็จะเห็นว่าวันนี้งานตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะนำวัฒนธรรมมอญใหม่ก็มาแสดงตรงนี้ด้วยนะคะก็คือ มีลำก็คือตรงนั้นที่เราเห็นอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีทีนี้ประเพณีวัฒนธรรมมอญใหม่เนี่ยมันก็จะมีประเพณีที่ใหญ่ๆ2ประเพณีก็คือประเพณี ปีใหม่มอญนะคะปีใหม่มอญก็คือปีใหม่พม่านั่นแหละก็คือเป็นตรงที่วันเดียวกับประเทศพม่านะคะทำเหมือนทำพร้อมกันหมดเลยอีกประเพณีหนึ่งก็คือประเพณี สืบสานวัฒนธรรมรำลึกถึงบรรพบุรุษมอญนะคะเขาจะจัดประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งจัดไปแล้วนะคะซึ่งประเพณีตรงนี้ก็คือเขาก็จะมีวัฒนธรรมของเขาเนี่ยก็มา แสดงที่ไหนนะคะก็แสดงที่วัดพุน้ำร้อนนะคะตรงพุน้ำร้อน ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์บุษบาก็คงได้พูดถึงว่าเขามีประเพณีพื้นบ้านอะไรบ้างสิ่งที่สำคัญก็คือเราน่าจะมีที่งานนะคะก็คือมีอาหารหลักๆของการสมมติว่าบ้านเราเนี่ยสมมติว่าถ้ามีงาน อะไรงานสงกรานต์งานสารทเนี่ยเราก็จะมีขนมประจำประเพณีเราใช่ไหมคราวนี้ มอญเขาก็จะมีอาหารประจำของเขาก็คือ มีทองโยะนะขนมทองโยะมันเป็นขนมของคนมอญที่เขาทำขึ้นมาแล้วก็จะมี ขนมจีน น้ำหยวกกล้วยบางคน คงทานแล้วคงไม่ค่อยจะถูกปากถูกคอเท่าไหร่ไม่เหมือนของเราแต่ว่ามันก็เป็นอาหารของคนมอญนะคะตรงชุมชนตรงนั้นนะคะชุมชนตรงนั้นก็คือก็ยังใส่ผ้าสลงอยู่นะคะแล้วก็กินหมากกันอยู่นะคะเพราะนั้น หมากนี่ก็ มันก็เป็นประเพณีของเขาที่เขาจะต้องสืบสานวัฒนธรรมต่อไปทีนี้ คิดว่าไอ้วัฒนธรรมตรงนี้ ต่อไปเนี่ย มันจะอยู่กับเราต่อไปไหมหรือว่ามันจะสูญหายไปเพราะว่าเยาวชนรุ่นใหม่ที่เห็นนะคะที่เข้าไปเนี่ยเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะไม่นุ่งสลงและหมากก็จะเริ่มลดน้อยลงแล้วคนรุ่นใหม่ตรงชุมชนตรงนั้นก็เข้ามาเป็นแรงงานอยู่ในเมืองและในเมืองคนที่อยู่ก็คือเป็นพ่อแม่ที่อาศัยอยู่ตรงนั้นก็คือยังนุ่งผ้าถุงอยู่แล้วก็ร้องเพลงก็ร้องเพลงเริ่มร้องเพลงไทยแล้วเริ่มพูดภาษาไทยแบบอาจจะพูดเพี้ยนๆอยู่แต่ดิฉันคิดว่า วัฒนธรรมตรงนั้นเนี่ยอนุรักษ์ไว้แต่ว่าชุมชนมอญจริงๆก็คงจะคงเลือนลางลงแต่ว่าเราทำยังไงเนี่ยที่จะให้เขารักษาวัฒนธรรมตรงนั้นเนี่ยให้มันอยู่ตลอดไปซึ่งจริงๆแล้วถ้ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวปุ๊บเนี่ยต่างประเทศที่มาเนี่ยเขาก็อยากจะชมวัฒนธรรมที่เป็นพื้นบ้านจริงๆแล้วความเป็นอยู่แบบพื้นบ้านตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้น ตรงนี้มันน่าจะสร้างเป็นมูลค่าเพิ่มเป็น อัตลักษณ์ของชุมชน ตรงนั้นอยู่นะคะทีนี้ ถามว่าเดี๋ยวจะพูดรายละเอียดอีกลึกอีกนิดหนึ่งถามว่าคนจังหวัดกาญจนบุรีจะได้อะไรเวลาเราเปิดประชาคมอาเซียนนะคะ อาเซียนเราก็มี10ประเทศอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตามเพื่อนบ้านเราเนี่ย ที่มีงานวิจัยที่เผยแพร่มานะคะเขาบอกว่าคนไทยเยาวชนไทยเนี่ยรู้มีความรู้เกี่ยวกับอาเซียนเนี่ยอยู่ลำดับท้ายๆประมาณลำดับที่8ที่9ภาษาอังกฤษเราก็อยู่ลำดับที่ท้ายๆที่8ที่9ถามว่าแล้วเราจะตามทันไหมตอนนี้ประเทศกัมพูชาเนี่ยในมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนมัธยมเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษได้แล้วแต่เราเนี่ยเรายังเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีพูดกันตรงๆนะ เราเตรียมความพร้อมยังไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเพื่อจะรองรับประชาคมอาเซียนซึ่ง ปี58นี่แหละเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน พอดิฉันสอนนักศึกษาหรือพาอาจารย์ไปดูงานบอกว่าเราไปกัมพูชากันไหมไปพม่าไหมแต่ละคนร้องยี่ไม่อยากไปบอกว่า เพื่อนบ้านเราอ่ะมันบ้านนอกทั้งนั้นเลยพม่าก็บ้านนอกเราก็บ้านนอกเขมรอะไรเงี้ยบ้านนอก แต่เราคิดแบบเนี้ย เราคิดผิดละเพราะว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยพูดภาษาไทยได้หมดเลยเราพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้พูดภาษาไทยได้อย่างเดียว ต่อไปเนี่ยพอปี58ปุ๊บเนี่ยเราต้องเป็น อะไรนะเข้า AEC พอถึงตอนนี้ปุ๊บเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยสามารถที่จะมาทำงานในประเทศไทยเราได้เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธคนเหล่านั้นที่มาประกอบอาชีพในประเทศไทยเราได้ตอนนี้เราเห็นว่ามีคนฟิลิปปินส์เนี่ยมาเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษในเมืองกาญเนี่ยเยอะแยะมากเลยนะคะแล้วก็ แล้วเรายังพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ภาษาพม่าเรา คนเมืองกาญยังใช้ภาษาพม่ายังไม่ได้เลยยังไม่รู้จักภาษาพม่าเลยแล้วคนพม่ารู้จักพูดไทยได้ดีเลยเงี้ยเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยถ้าเรายังไม่เตรียมความพร้อมให้ดี เราจะด้อยที่สุดในบรรดา10ประเทศนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันเห็นว่าภาษาเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะช่วยในการสื่อสารในการทำธุรกิจนะคะในการทำธุรกิจเราจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับจังหวัดกาญจนบุรี กับนอกจากนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยประเทศพม่าก็ต้องอาศัยสินค้าอุปโภคบริโภคจากประเทศไทยนะคะแต่พม่าเขาคงไม่ซื้อของอะไรที่มันเป็นที่ระลึกอะไรตรงนั้นหรอก สินค้าที่สำคัญที่พม่าต้องการเราก็คือเป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันอันนี้สำคัญมากเลยนะคะเพราะฉะนั้น เราจะค้าขายกับพม่าเนี่ยเราจะค้าขายยังไงเราพูดภาษาเขาได้ไหมในขณะที่เขาพูดภาษาเราเนี่ยได้หมดแล้วอันเนี้ย เราจะต้องเตรียมตัวในขณะตรงเนี้ยมหาวิทยาลัยเราก็เปิดสอน5ภาษาตอนนี้อยู่นะคะทำอินเทอร์เน็ตถ้าท่านสนใจท่านก็เข้าไปคิดดูว่าท่านจะเรียนภาษาอะไรมีภาษาพม่าเกาหลีญี่ปุ่น จีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะก็ไปเรียนตรงนั้นเพราะเรียนฟรีนะคะเรียนฟรีเพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมตัวอย่างน้อยก็ด้านภาษาจะเห็นว่าโรงเรียนประถมหรือมัธยมเนี่ยเขาก็เริ่มสอนเด็ก ให้ฟังภาษาพม่าได้ก็คือแค่ฟังได้ก็คือแค่สวัสดีแค่คำทักทายในชีวิตประจำวันแล้วก็อย่างน้อยคุณก็ต้องรู้จักตัวเลขภาษาพม่าเพราะว่า ในปีหนึ่งเนี่ยรถทะเบียนพม่าเนี่ยเข้ามาเนี่ยเป็นล้านเลยนะคะที่เข้ามาในจังหวัดกาญจนบุรีถ้าเกิดอุบัติเหตุชนกับเราเนี่ยเราจะจดเลขทะเบียนของเขาได้ยังไงแล้วเราจะอ่านไหมแล้วเราจะจดยังไงอันเนี้ยสำคัญมากเลยมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันคนจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะคะ ตอนนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ